สวัสดีค่ะเจอกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ช่อง Thai BTEC Sports นะคะ วันนี้เนี่ยได้รับโอกาสพิเศษมากๆเลยนะคะ จากน้องฟิลนะคะ ซึ่งทำงานอยู่ที่สโมสร Oxford United นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรของคนไทยอีกสโมสรหนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องฟิลกันถึงความรู้สึกนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่น้องฟิลเนี่ยได้เคยมาทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
Subscribe <laughs>
Subscribe แน่นอนค่ะ ช่อง Thai BTEC Sports นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปทำความรู้จักกับสตาฟคนไทยนะคะ ที่ทำงานกันอยู่ที่สโมสร Oxford United อีกทีมหนึ่งของคนไทยในอังกฤษกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อฟิลนะครับ ก็ตอนนี้เป็น coaching staff ของทีม Oxford United
อืม
ก็เป็นผู้ช่วยโค้ช
อือหือ
ผมก็อยู่อังกฤษมาตั้งแต่ 11 ปีแล้วก็มาเรียนอังกฤษ
อืม
ตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วก็โท
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียน license coach
อืม
เพราะเพื่อนแนะนำ
อืมอืม
แล้วก็ได้ต่อยอดตั้งแต่ Grassroots Football
อืม
จนถึงไปแอสตันวิลล่าทีม Pre Academy แล้วก็ West Bromwich Albion ทีมหญิง
อืม อืม
แล้วก็
อืม
คุณเสือ
ค่ะ
เจ้าของทีมเมตตาผมก็ให้ได้มา
ค่ะ
อยู่กับทีมชุดใหญ่ครับผมเพื่อเรียน
อืม
A ระดับ A License ต่อ ผมเป็น coaching staff ก็จะเป็นผู้ช่วย
อืม
support coach ของ
อืม
head coach แล้วก็มือซ้ายมือขวาของโค้ชครับผมก็ช่วยการจัดการซ้อม
อืม อืม ค่ะ
ช่วยการส่งบอลหรือวอร์มนักฟุตบอลหรือคล้ายๆเหมือนติวนักฟุตบอลหนึ่งหนึ่ง
อืม อืมโอเค
เขาเป็นใช่ครับ personal trainer ให้ฟุตบอลด้วย ก็ดีครับผมก็ถือว่าเป็นความฝันผมตั้งแต่เด็กเลยว่า
อืมอืม
ผมตั้งแต่เด็กผมก็ไม่เคยคิดครับว่าชีวิตนี้จะได้มาอังกฤษแล้วก็ได้มาทำงานโค้ช
อืม
เพราะว่าผมก็รักฟุตบอลแต่เด็กแล้วดูบอลอังกฤษแต่เด็กแต่ก็
อืม
เหมือน destiny พรหมลิขิตอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืมอืม
ก็ตอนอย่างที่บอกว่าตอนที่ผมมาอังกฤษตอนแรกผมก็มาเป็นนักเรียนธรรมดา
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเรียนจบ Sport Management ปริญญาโทเขาก็มีเพื่อนแนะนำให้ผมมาไปเรียน
อืมอืม
license coach
อืม
พอผมไปเรียน license level 1ปุ๊บก็มีคนเพื่อนที่ในห้องเรียนเขาก็ชวนผมไปทำ
อืมอืม
ทีมด้วย ซึ่งเขาก็เป็นโค้ชทีมระดับ
อืม อืม
grassroots football อยู่แล้ว ก็ ผมเคยทำ ตั้งแต่ เรียน license coach level แรกใช่ครับผมก็ทำระดับ
อืม
grassroots football เด็กอายุ
อืม
9 ขวบกับ 12 ขวบ
อืมอืมอืม
ทีมAttleboro Sport JFC ที่นอนนิตัน
แอท ค่ะ
ใช่ครับ ใกล้ๆโคเวนทรี
อืม
ทำอยู่ 2 ปี
อืม
แล้วผมก็เรียน license coach
อืม
level 2ใช่ครับ แล้วโค้ชของ
อืม
ผมที่สอน license coach ผมเขาเห็นความมุ่งมั่นของผม เขาก็เลยพาผมไปแอสตันวิลล่า
อืม อืม
เพื่อเพราะผมอยากจะเรียน เลเวลอีกเลเวลหนึ่งซึ่ง อีกเลเวลหนึ่งอ่ะเขาต้องเอาประสบการณ์
อืม
แล้วต้องเป็นสโมสรระดับใหญ่
อืม
ถึงจะได้เข้าเรียนก็
อืม
ผมทำแอสตันวิลล่ามาประมาณ5ปีเป็น Pre Academy ก็คือ ตั้งแต่เข้าแอสตันวิลล่าคือตั้งแต่เด็ก9ขวบเลยครับแล้วก็ไต่เต้าไปเรื่อยๆจนถึงเด็กอายุ 16 ปีแล้วก็
อืม อืม อืมอืม
อีกทีมหนึ่งก็เวสต์บรอมเวชอัลเบียนทีมหญิงฟุตบอลหญิงก็ผมทำอยู่2ปีก่อนที่จะมาออกฟอร์ดทีมชุดใหญ่
อืม อืม
ตอนแรกผมก็ ชอบฟุตบอลอยู่แล้วใช่ครับผมก็เป็นแฟนฟุตบอลทีมในอังกฤษ
อืมอืม อืม
คือเป็นชอบฟุตบอลอังกฤษมากแล้วก็ดูบอลอังกฤษตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
แล้วก็ พอจบจากที่อินเดียใช่ครับผมก็เลยขอที่บ้านว่าอยากมาอังกฤษ
อืม อืม
อยากมาเรียนอังกฤษเขาก็บอกว่าโอเคถ้าจบจากอินเดีย
ค่ะ อืม
ก็ เดี๋ยวเขาจะให้มา
อืมอืม
ผมก็ อยู่อินเดีย4ปีครับ
อืมอืมอืม
ทนความลำบากที่อินเดีย
เออเออเออ
<laughs> ทนความลำบากที่อินเดียก็
เออ
พอได้ภาษาได้อะไรก็ที่บ้านเขาส่งมา
อืม
ก็ได้มาอยู่อังกฤษก็มาตั้งแต่ Foundation ก่อนเข้ามหาลัยแล้วก็เรียนมหาลัย
อ๋อ ที่นี่ค่ะ
3 ปีใช้บริหารธุรสายบริหารธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็ปริญญาโทเรียน Sport Management ก็ผมเรียนอยู่ที่เดราดุนครับผมชื่อเมืองเดราดุน
อ๋อ อืม
ก็ผม จบจากม.3 ที่โรงเรียนจันทบุรี
ค่ะ
ว่าผมคนสระแก้วแต่บ้านผมอะติดกับเขตจันทบุรี
อืม อ๋อ
สระแก้วจันทบุรีติดกันก็
อืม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 
เรียนจบม.3 เสร็จ คือผม เกรด คือการเรียนห่วยมากครับ
อืม
คือเด่นอย่างเดียวคือด้านกีฬา
กีฬาอืม
แล้วก็ ที่บ้านเขาก็ถามว่าอยากทำอะไรในชีวิตอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าอยากเป็นนักบอล
เออ อืม
อยาก ไปเกี่ยวกับบอลอะไรเงี้ยครับทำอาชีพเกี่ยวกับฟุตบอลเขาก็เลยบอกโอเคก
อืม อืม็
ไปเรียนอินเดียก่อน
อืม
แล้วก็ถ้าอยากจบจากอินเดียอยาก
อืม
ไปอังกฤษหรืออยากไปประเทศไหนก็ได้
อืมอืมอืม
ผมก็โอเค
อืม
ผมไป2ปีแรก
อืม
คือตกครับผมตกเพราะว่าภาษาอังกฤษตอนที่ผมไปอินเดียคือศูนย์เลยครับ
เออ เออ เออเออ
คือผมพูดไม่ได้เลย
อืม
ผมก็ไป2ปีแรกปีแรกไปปุ๊บตกปีที่ 2ไปก็ตกก็คือซ้ำชั้น 2 ปีติดแล้วพอมาปีที่3ก็ผ่าน
อืม อืม ตกอีกรอบหนึ่ง เออเออ
แล้วปีที่4ก็ผ่าน
อืม อืม
ก็เฉลี่ยก็ไปเรียนตั้งแต่ม.4 ม.5 ใช่ป่ะครับ
อืมอืมค่ะ
ม.6 ก็มาเรียนที่อังกฤษ อยู่ที่อินเดียจะบอกว่าผมอยู่โรงเรียนประจำนะครับเป็น boarding school คือ
อืม อ่ะ ค่ะ
ภายใน1เดือนนะครับ
เออ
1เดือนจะออกจากนอกโรงเรียนแค่ได้แค่1วัน
อืม
คือหมายถึงว่า 20 กว่าวัน29 30 วันเนี่ยครับ
อืมอืม
อยู่แต่ในโรงเรียน
อืมอืม
แล้วก็โรงเรียนก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากครับ
ค่ะ
ก็
อืม
กิจกรรมปกติก็คือเล่นฟุตบอลอย่างเดียว
อ่าฮะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ผมก็เป็นตัวโรงเรียนของ ทีม ของที่อินเดีย
อ๋อของที่โรงเรียนด้วยอ๋อค่ะ
แล้วก็ของ state ด้วย
ของสเตทด้วย
ใช่ใช่ครับก็ตอนนั้นก็เล่นบอลทุกวันครับ
อ๋อ ค่ะ
เล่นเช้าเย็นเพราะว่าที่โรงเรียนประจำไม่มีอะไรครับแล้วก็ออกไปไหนไม่ได้
อืมอืม
ตอนที่ผมไปอยู่อินเดียคือภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ <laughs> พอไปเราก็เพื่อนก็สอนว่าคำศัพท์นี้ส่ง
อืม อืม อืมอืม
pass ยิง shoot อะไรเงี้ยครับก็เขาก็สอน
อืม ค่ะ
ผมก็ได้จากอินเดีย
อืมอืมอืม
พอตอนผมมาอังกฤษคือผมก็พูดกับคนอังกฤษเลยตอนที่มาคุยใช่ครับ
ได้เลย
ผมมาแรกก็เรียน Foundation ครับเรียนเพื่อเตรียมเข้ามหาลัย
อืม อืมอืม
เรียนที่เคนแคนเทอร์เบอรีแล้วก็เรียนอยู่ประมาณปีกว่า
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ สอบใช่ป่ะครับ
อืม
พอจบก็เข้ามหาลัยโคเวนทรี
อืมอืม
ก็ที่ผมเข้าโคเวนทรีเพราะผมไม่อยากอยู่ในลอนดอนผมชอบอยู่ countryside อะไรมากกว่า
อืม อืมอืมอืม
ผมก็มาเรียนbusiness management บริหาร
อืมอืม ค่ะ
ธุรกิจ
อืมอืม
พอเรียน3ปีเสร็จปุ๊บผมก็เลยขอที่บ้านว่าอยากเรียนสิ่งที่ชอบก็คือเกี่ยวกับสปอร์ต
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะที่คอร์สที่ผมจะสามารถจาก business จากธุรกิจบริหารธุรกิจไปได้ก็คือ Sport Management ก็คือ
อืม ค่ะ มีความ เกี่ยวเนื่องกัน
Sport Management เกี่ยวของใช้ก็คือเหมือนบริหารด้านการกีฬาโดยตรงสโมสรบอลโดยตรงก็เลยเรียน
ค่ะ อืม
Sport Management ครับผม
อืม
อืม ก็ถ้าเป็นคนไทยคนเอเชียผมว่าเยอะเลยครับ
อืมอืม
เราก็ต้องพูดตรงๆว่า ถ้าสมมติเราเข้าไปแรก first impression หรือ ทัศนคติของฝรั่งที่มองคนเอเชียเขาก็คงคิดว่า
อืม
เขาเล่นคนเอเชียเราหรือ
เออ
ยิ่งคนไทยอะไรใช่ครับที่ระดับฟีฟ่าแรงกิ้งไม่ได้สูงอะไรมาก
อืมอืมอืม อืมอืม
เขาก็คงมองว่าจะมาสอนเขาได้ไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะอืม
ก็ แต่เราก็ ต้องโชว์ให้เขาเห็นครับก็เราก็ต้องก็ไม่ต้องสนใจคำพูด
อืม อืมอืมอืม
ของ ถ้าตอนแรกแล้วคือตั้งแต่
เออ
grassroots ฟุตบอลที่ผมเด็ก9 ขวบ12 ขวบอะ
อืม
ผมจำได้เลยวันแรกที่ผมไปคุมเด็กใช่เข้าไปทำงานที่ สโมสรนั้น
อืม
คือเด็กไม่ฟังเลยครับ
อืม
เด็กไม่ฟังเด็กไม่อะไรเลย
อืม
ผมก็ ก็ผมก็เลยบอกโอเคเนี่ยเขาคิดว่าผมเล่นบอลไม่เป็นหรืออะไรเงี้ย
โอ้
ผมก็เลยบอกว่าเนี่ย ส่งบอลมาแล้วก็ผมก็พยายาม บอกว่าให้เขามาแย่งบอลให้เขารู้ว่าเรามีทักษะบอลมีความรู้ฟุตบอล
อืม
หลังจากนั้นเด็กเขาก็ฟังครับ
อืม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 
คืออย่างที่ผมบอกว่า
ค่ะ
first impression ของฝรั่งกับคนเอเชียใช่ครับมันก็
กับคนไทยอืมอืมอืม ต่างกัน
ใช่ต่างกันใช่ครับเขาก็
อืม
ไม่ได้มองว่าแบบเขาควรจะฟังเราแต่แรกอะไรเงี้ยเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นใช่ครับ
อ่า อืม อืมไม่ได้หมายความว่าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่เป็นครูอย่างเงี้ยแล้วเขาจะฟังใช่ไหมเออ
ใช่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 ครับไม่จำใช่ครับ
มันพิสูจน์กันที่ฝีมือกันมากกว่าอืม
ใช่ใช่ใช่ครับเราก็ต้องแสดงให้เขาเห็น
อืมอืม
แสดงความมุ่งมั่นหรืออะไร
โอเค
ตอนที่ผมมา ผมเขาตอนแรกๆเขาก็คงงงว่ามาผมมายังไงแต่ผมเขาถามผมผมบอกผมผ่านแอสตันวิลล่า
อืม อืม อืม
มาแล้ว
ค่ะ
ผมก็มีประสบการณ์ด้านฟุตบอลเป็นโค้ชบอลมา7-8 ปีแล้ว
อืมอืม
มี license ระดับ B license
อืม
เขาก็โอเค
อืมค่ะ
ครับผมก็แต่ผู้ใหญ่จะควบคุมง่ายอยู่เพราะว่าเขาเป็น professional
อืม อืม ค่ะ
เขาจะเป็นมีความเป็นมืออาชีพมีวุฒิภาวะมากกว่าเด็กใช่ครับแต่ตอนที่ผมอยู่อย่างที่
อืม อืมโอเค
grassroots football รวมถึงแอสตันวิลล่าด้วยครับตอนนั้น
ค่ะอืม
เด็ก9ขวบ10ขวบอันนี้จะ control ยากมาก
อืมฮึโอเค
เราก็ต้องมี ทักษะในการทำให้เขาฟังอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือ ที่อังกฤษนะครับก็คือ
อืม
license 1 level 1นะครับ
อืม อืม
ใครเรียนก็ได้
อืม
พอ อย่างที่ผมมาเรียนสายสปอร์ตมาใช่ครับผมจบปริญญาโทมาเรียนก็เรียนได้เลย
อืม อืม
พอเรียนเสร็จปุ๊บจะเรียนเลเวล2เราต้องมีสโมสร
ค่ะอืม
ที่รับรองเป็น grassroots football ก็ได้โดยที่รับรองโดยสมาคมฟุตบอลอังกฤษ
อืม อืม อืม
ก็ ผมโชคดีก็คือพอผมเรียนเลเวล1เขาก็เห็นว่าผมมีทักษะฟุตบอล
อืม
เพื่อนผมเขาก็เลยชวนผมไปทำทีมไปช่วยเขาคุมทีม
อืม ค่ะอืมอืม
ก็พอเรียนเลเวล2ก็คือเราต้องมี
อืม
คลับของเราที่รับรองโดยสมาคมอังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอจะเรียนเลเวล3เขาใช้คำว่า UFA B
อ๋อ
UFA B ก็คือ เขาจะดูว่าเราอ่ะมีประสบการณ์เยอะขนาดไหน
ค่ะ
คือไม่ใช่ใครเรียนก็ได้ครับคือ
อืมอืม
เราส่ง แอปพลิเคชัน
อืม
ส่งนั้นไป
อืมอืม
แล้วเขาก็จะเลือกว่าเราอะดีพอหรือเปล่า ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ว่าทุกคนเรียนได้ต้องผ่านการคัดเลือกอ๋อ
ไม่ใช่ทุกคนเรียนได้ใช่ใช่ครับคือเหมือนปีหนึ่งเขาแต่ละโซนใช่ครับแต่ละโซนเขาจะ
อืม อืม
มีแค่เอาแค่ประมาณ30คนแบบโซนเบอร์มิงแฮมภาคกลางโซนเหนือ
อืม อืมอืม อืม
โซนเลสเตอร์แชร์ออกฟอร์ดแชร์อะไรเงี้ยครับเขาจะมีสมาคม
อืม อืม
เขาจะใช้เอาแค่30คน
อันนี้คือต่อปีใช่ไหมคะหรือว่า
ต่อปีต่อปีครับต่อปีใช่ใช่ครับ30 คนก็ผมต้องมีประสบการณ์
ต่อปี 30 คนอ๋อ ค่ะ
ยูฟ่าบีที่ผมเพิ่งจบมาผมต้องมีประสบการณ์ที่
อืม
แอสตันวิลล่า3ปีแล้วก็เวสต์บรอมอีก1ปี
อืม ค่ะ
ผมถึงได้เรียน ก็ดีครับผมก็หลายคนก็ดีแต่หลายคนก็ถือว่าไม่ดีแต่ก็ผมก็ไม่สนใจ
อืม อืม
<laughs> เพราะว่าผมก็มีความมุ่งมั่น
อืม
มีสิ่งที่ผมอยากจะทำ มีความฝันของผม
อืม
เราเปลี่ยนแปลงความคิดคนไม่ได้
อืม
คือฝรั่งหลายคนเขาก็มองคนเอเชีย
อืม
ยิ่งคนไทย
อืม
ก็ ว่าแบบจะมาสอนเขาได้ไงอะไรเงี้ยแต่เราก็
อืม
ต้อง
อืม
ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องนี้ครับ
อืม
สโมสรอ็อกฟอร์ดคือก็อยู่ตั้งแต่ดิวิชั่น3แต่นานก็ตอนนี้เคยตกไปลีก2ก็คือลีก 2ก็คือดิวิชั่น4เลย
ค่ะ อืม
แล้วก็กลับมาได้
อืม
แล้วก็จะอยู่ระหว่าง คือใกล้ๆโซนตกชั้นจนถึงกลางตารางอะไรครับ
อืม
จนพอคุณเสือมา
อืม
คุณเสือเขาก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงสโมสรหลายอย่าง
อืม
อย่างเช่น Training Ground ที่เราอยู่ณปัจจุบันคุณเสือเป็นคนสร้าง
อืม
นะครับก็ก่อนหน้านั้นอะ Training Ground Oxford คือแย่มากคือเล็กมากแล้วก็
อืม
คือ เป็นเหมือนเป็นไม่เหมือน สนามซ้อมของทีม professional เลยครับ
อืมค่ะ
คุณเสือเข้ามาก็เลยมา
พัฒนา
สร้างใช่ครับมาสร้างสนามนี้ใหม่
อืมอืมอืม
คือสนามที่เราอยู่เนี่ยสนามซ้อมคือคุณเสือเป็นคนสร้าง คุณเสือเขาเป็นคนที่ friendly มากครับ
ค่ะ
คุณเสือเป็นคน friendly แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ถือตัวเลยก็คือเป็นคนที่
อืม อืม อืม
ให้เกียรติคน
อืม
ก็ ถ้าสมมุติผมเคยดูคลิปหนึ่งครับที่คุณเสือ
อืม อืม
ถอดเสื้อ
อ่า
ให้เด็กเลยให้เด็กเป็นแฟนบอลใช่ครับ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ก็แฟนบอลก็จะเห็นคุณเสือเป็นคนที่
อืม
คือ friendly กับแฟนบอลแล้วก็เป็นคนเข้ามาแล้วก็มา
อืมอืม
คือคุณเสือเข้ามาไม่นานก็มาสร้างสนามซ้อมมาทำอะไร
อืม อืม
ปรับปรุงแล้ว
อืม
คือออกฟอร์ดก็ดีเห็นได้ชัดแล้วว่าพัฒนา
อืม
BG ปทุมก็คือ
อืม
Bangkok Glass Bangkok Glass ก็เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ
บางกอกกลาสใช่ ค่ะอืม
ก็ เป็นเขาเป็นสปอนเซอร์ main sponsor สนามซ้อมซึ่งสนามซ้อมที่เราอยู่เนี่ยชื่อBangkok
อืม
Glass Training Center
ค่ะ
ก็เป็นสปอนเซอร์ทั้งสนามซ้อมแล้วก็เสื้อหน้าอก
อืม
ของทุกทีมไม่ว่าจะทีมผู้หญิงหรือเยาวชนอะไรต่างๆก็
เยาวชนอืม
BG เขาก็เป็น main sponsor แล้วก็ส่งน้อง2คนนะ
อ๋อ ค่ะ
มาร่วมฝึกกับทีม Academy U18 ของเรา
อืม อืมค่ะ
ครับผมเป็นเวลา6เดือนครับ น้องๆก็ซ้อมเหมือน เด็ก Academy ทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ
Professional แล้วก็
ค่ะ
จะได้ประสบอย่างคือเข้ายิมเข้าอะไรครับการฝึกทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเด็ก
อืม อืม
Academy คือเหมือนทีม Academy เลยครับเป็นเด็กของทีม
อืมอืม
Academy เราเลย ก็ผมจะบอกว่าผมไม่เคยผ่าน งานประสบการณ์ที่ไทยมาก่อน
อืมอืม
ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่าหรืออะไรกว่าแต่
อืมอืมอืม
ที่อังกฤษผมก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างครับผม
อืม
ก็หนึ่งได้ภาษา
อืม
ได้ รู้ได้เรียนรู้จากโค้ชที่เคยเป็นนักบอลเก่าที่มีชื่อเสียง
อืม อืม ค่ะ
ได้เรียนรู้จาก head coach คาร์ลโรบินสันที่เป็น
อืม
head coach ตอนนี้ซึ่งคาร์ลเขาเคยเป็นโค้ช
อืม
Academy ลิเวอร์พูล
ค่ะ
เป็นโค้ช มิลตันคีนชาลตันเป็นโค้ชมาก่อนผมก็เรียนรู้จากเขาเยอะแล้วก็
อืมอืม อืม
รวมถึงมือขวาของเขาชื่อเครกช็อตซึ่งเขาเป็นนักบอลระดับตำนานของทีมของ
อืม ออกซฟอร์ดอ๋อ
ประเทศอังกฤษเลยใช่ของอังกฤษเลยครับเขาเคยเล่นกับเอเวอร์ตัน
ของอังกฤษเลย
กับ แบล็กเบิร์นโรเวอร์กับ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะอืม
หลายทีมครับผม
อืมอืม
ก็ได้เรียนรู้การคุมทีมการทำทีม
อืม อืม
การ manage ทีม
อืม
การดีลหรือ motivate นักฟุตบอลอะไรเงี้ย
อืม อืม ได้ไหม
ตอนอยู่ไทยผมก็เล่นเป็นตัวโรงเรียนเป็นอะไรตลอดครับผม
อืม อืม อืม
ก็ ถ้าพูดระบบจัดการหรือโครงสร้างของ
อืม
โค้ชหรือความรู้ของโค้ชที่นี่เขาเป็นระบบอะไรมากกว่า
อืม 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 อืมอืม
แต่ณปัจจุบันผมว่าประเทศไทยพัฒนาไปเยอะมากครับ
ค่ะอืม
เยอะมากกว่าตอนสมัยที่ผมอยู่ไทยตอนเด็ก
อืมอืมอืม
ครับผม คือระบบ ตอนที่ผมอยู่ไทยคือยังไม่มี coaching license ยังไม่มีโค้ชที่มีต้องมี license โค้ชต้องการอบรมผ่านอะไรมาแต่ตอนนี้ที่ไทยเขาก็มีหมดแล้ว
License อืมอืม อืม
เล่นบอลอังกฤษเขาจะเน้นเหมือน aggressive
อืมอืม
ความดุดันความ
อืม
เล่นแบบเต็มที่จริงจัง physical
physical อืม
แล้วก็ เด็กคือเด็กที่อังกฤษอ่ะ
อืม
คือเขาจะเล่นแบบ คือเต็มที่
อืมอืม
คือใส่เต็มที่แล้วก็
อืม
อย่างที่ไทยวัฒนธรรมไทยเราก็จะมีการเกรงใจรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยใช่ครับแบบไม่กล้าเสียบไม่กล้าสไลด์ไม่กล้าอะไร
อ๋อ
แต่ที่อังกฤษอะไม่ว่าจะรุ่นพี่หรือใครเขาจะ
อืม อืม
ใส่เต็มที่คือทุกอย่างจบแค่ในเกมในสนามเขาจะไม่กลับมาคิดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ ตอนหลังจากที่ผมมาเรียนจบ Sport Management มาใช่ไหมแล้วเริ่มมา
อืม
License Coach ผมก็เลยผมได้รู้ว่าที่ University of South Wales ครับที่เวลส์อะ
อืม อืม
มีเรียน License Coach เลย ก็คือเป็นคอร์สสำหรับตั้งแต่ป.ตรี
อืม อืม
เลยซึ่งถ้าผมรู้
อืม
ตั้งแต่นั้นผมก็คงไปเรียนเลย
อืมอืมอืม
ว่าเพราะว่าผมเรียนBusiness Management กับ Sport Management ใช่ครับ
ค่ะ อืม
ไม่เกี่ยวอะไรกับทุกวันนี้ที่ผมทำงานเลย
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้า ผมย้อนเวลากลับไปได้ก็คงไปเรียน
อืม
เรียนมหาลัยเกี่ยวกับฟุตบอลโดยตรง ก็ <laughs> ช่วยเชียร์ออกฟอร์ดยูไนเต็ดด้วยครับก็ออกฟอร์ดก็เป็นทีมที่อีกทีมหนึ่งที่เจ้าของคนไทยนะครับ
เออ อืมอืม
ตอนนี้เราอยู่ในดิวิชั่น3
อืม
แต่เราก็มีการ cooperate กับทีมฟุตบอล
อืม
ของประเทศไทยหลายทีมรวมถึง
อืม
อย่าง BG ปทุมครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักเรา
ค่ะ อืม
ก็ได้ส่งน้องๆที่เป็นดีกรีระดับทีมชาติเยาวชนทีมชาติไทย
อืม อืม ค่ะ
มาร่วมฝึกซ้อมครับผม
อืมโอเคงั้นก็คือฝาก
ออกฟอร์ดเนี่ยใช่
เชียร์ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเนาะโอเค
เต็ดครับผมฝากเชียร์ได้ครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ต่อไปนะคะเราจะมาคุยกับตัวแทน1ใน2นักเตะนะคะจากสโมสร BG ปทุมนะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยมีสุภสรรอาจรอดแล้วก็วาริชชูทองค่ะเราจะมาพูดคุยกับวาริชชูทองนะคะซึ่งเป็นแนวรับวัย 18 ปีค่ะซึ่งได้โอกาสที่จะมาฝึกซ้อมที่ Oxford United นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้เป็นหนึ่งใน Fox Hunt รุ่นที่ 5 มาก่อนเรามาลองคุยกับน้องแทนกันดีกว่าค่ะว่าเขามีความรู้สึกแล้วก็คิดเห็นยังไงกับการได้มาซ้อมในครั้งนี้นะคะ
ผมแทนมาริชชูทองครับ มาฝึกซ้อมกับออกฟอร์ด U18 ครับ เล่นอยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับราชประชาครับ แล้วก็ขึ้นไปซ้อมกับ
อืม
BG ชุดใหญ่ ก็เขาอยากให้ได้ประสบการณ์แบบการเล่นบอลที่ประเทศอังกฤษ ก็อากาศเย็นครับ
อากาศเย็น
ใช่ทำให้คิดถึงบ้านเลย ก็ตื่นเช้าประมาณ8 โมงครับแล้วก็
อืม
อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาสนาม
อืม
ถึง9 โมงครับ แล้วก็กินอาหารเช้าที่นี่ครับ
อืมโอเคแล้วซ้อมถึงกี่โมงคะ
บางวันก็ซ้อม10 โมงถึง เที่ยงอะไรประมาณนี้
อืมโอเคแล้วหลังจากนั้นทำอะไรอะคะ
แล้วก็ เขาก็จะมีดูวิดีโอบ้างอะไรอย่างนี้บางวัน แล้วก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็เข้ายิมอะไรอย่างนี้
ที่นี่
คล้ายๆครับ แต่ที่นี่เขาดูแบบว่าแบบตั้งใจกว่าอะไร ก็ ดูว่า BG เขาจะส่งไปที่ไหนหรือว่าดันขึ้นชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อืม
ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องแทนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไหนๆก็มาถึงสนามซ้อมนะคะของทีม Oxford United กันแล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสให้น้องฟิลแล้วก็น้องแทนนะคะ เป็นไกด์พาทัวร์ชม Training Ground นะคะของ Oxford United กันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ชั้นบนนะคะของสนามซ้อม Oxford United ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ แล้วก็เป็นที่พักผ่อนสันทนาการนะคะสำหรับนักเตะนะคะ แล้วก็นักเตะในรุ่นเยาวชนด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะเข้ามาพักผ่อนตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะมารับประทานอาหารกันในบริเวณนี้ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นออฟฟิศนะคะของเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสโมสร Oxford United ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ physio นะคะ การแพทย์นะคะ แล้วก็สตาฟโค้ชต่างๆก็จะมาใช้พื้นที่ในบริเวณนี้นะคะ ในการที่จะพักผ่อนแล้วก็รับประทานอาหารค่ะ สนามซ้อมนะคะ นอกเหนือจากจะมีบริเวณให้เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้แล้วเนี่ย ด้านล่างนะคะ เราเดินลงมาตามทางเนี่ย ก็จะไปถึงโซนที่เป็นบริเวณห้องแต่งตัวนะคะ ห้องเก็บเสื้อผ้า ห้องเก็บรองเท้าซักรีดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือห้องยิมนะคะ สำหรับให้นักกีฬาเนี่ยมาออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ห้องยิมของที่นี่นะคะ ก็มีอุปกรณ์ครบมากๆเลยนะคะ ทันสมัยมากๆ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นแล้วก็ต้องการนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมายืนดูนะคะ ที่บอร์ดทีวีที่เราเห็นติดอยู่ตรงกำแพงเนี่ยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าวันนี้เขาจะต้องออกกำลังกายส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ในห้องยิมนี้พอสมควรในแต่ละวันเลยค่ะ ที่เราเห็นนะคะอยู่ด้านข้างตรงกำแพงนี้ก็คือชุดแข่งของ Oxford United นะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ แน่นอนว่าเรากำลังเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นห้องแต่งตัวสำหรับ First Team นะคะ เขาก็จะเข้ามาในห้องนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เก็บสิ่งของนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ก็นอกจากจะมีที่แขวนเสื้อแล้วเนี่ยก็ยังมีรองเท้านะคะ วางอยู่เต็มไปหมดเลย สามารถที่จะเดินเข้ามานะคะ ใช้อ่างอาบน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าสนามแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นสนามซ้อมแล้วก็ยังเป็นสนามที่ใช้แข่งจริงในบางโอกาสด้วยค่ะ ห้องถัดไปนะคะที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นห้องประชุมค่ะเอาไว้สำหรับให้นักเตะนะคะแล้วก็ผู้จัดการทีมนะคะมาพูดคุยหารือกันนะคะปรึกษาแท็กติกแล้วก็การซ้อมในแต่ละวันค่ะ ส่วนห้องที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือห้องทำงานของผู้จัดการทีมค่ะของ First Team เลยนะคะจะใช้จอทีวีแล้วก็ใช้ไวท์บอร์ดใหญ่ๆนะคะในการวางแผนการซ้อมค่ะห้องนี้เนี่ยจะมีหน้าต่างบานใหญ่นะคะทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายนะคะเหมาะแก่การทำงานมากๆเลย สนาม Oxford United Training Ground เนี่ยนะคะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ The Oxford Sports Park นั่นเองนะคะมีสนามฟุตบอลใหญ่ๆนะคะอยู่มากมายซึ่งประกอบไปด้วยนะคะสนาม 3G นะคะสำหรับ 5 a side เนี่ยทั้งหมด 6 สนามแล้วก็สนาม 3G สำหรับ 7 a side ทั้งหมด 2 สนามด้วยกันนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะทุกคนที่ได้มีโอกาสมาชมคลิปนี้นะคะจะได้ทำความรู้จักกับคนไทยคนเก่งนะคะซึ่งทำงานอยู่ในทีม Oxford United กันมากขึ้นค่ะอยากจะให้นะคะน้องๆหรือว่าใครก็ตามซึ่งอยากจะทำงานในแวดวงฟุตบอลนะคะได้แรงบันดาลใจนะคะเราจะได้เห็นว่าคนไทยเนี่ยนะคะไปที่ไหนก็สร้างความเจริญได้ทุกที่ในโลกเลยนะคะเพียงแค่เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำนะคะไม่มีอะไรยากเกินความฝันของเราไปอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่าทุกๆท่านนะคะคงจะชอบกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอยากให้ครูชมพาไปสัมภาษณ์ใครที่ไหนอีกนะคะหรือว่าอยากจะไปดูสนามที่ไหนนะคะอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะที่ข้างใต้นี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ